ไม่ได้อะไรกิน ได้ ข้าวจี่สอง กับ ลอตเตอรี่ เดินไปศาลหลักเมืองดีกว่า
สวัสดีครับ วันนี้เมืองไทยน่าเที่ยว เรามาอยู่กันที่จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดที่ได้ชื่อว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยือนน้อยที่สุดของไทยครับ
มาจอดส่งที่
วันนี้เราจะพาไปไหนกันบ้าง
หน้าโรงพยาบาลนะครับ
ติดตามกันเลยครับ
ส่วนค้าใครจะไปกรุงเทพนะ คิวรถก็อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมีหมดเลยที่ราชการ บุษราคำเชิดชัยนะครับ ไปตรงนี้ทั้งหมดเลย นี่จะเดินไป หาอะไรกินในตลาดเช้ากันก่อน หาห้องน้ำเข้าด้วย ห้องน้ำบนรถ น้ำไม่ไหล ไปกันครับ ที่อำนาจเจริญเอานะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปที่ตลาดสด ตอนเช้านะ แล้วถ้ามีเวลาว่าจะเดินไปไหว้ศาลหลักเมืองด้วยนะ ดูก่อนว่าจะขยันเดินไหม ก็อยู่ไม่ไกลนะฮะ นี่ก็ไปหาอะไรกินกันครับ หาอะไรกินตอนเช้าดี อืม ไก่ เป็นก็อาหารสด อืมค่ะ ไม่ได้อะไรกิน ได้ ข้าวจี่สอง กับ ลอตเตอรี่ เล่นไปศาลหลักเมืองดีกว่า เดินเล่นไปเรื่อยๆ ศาลหลักเมืองอยู่สวนสีเมืองตรงโน้นนะฮะเลย เลยพุ่มไม้นั่นไปนะ มาถึงแล้ว สวน สวนมิ่งเมือง ใช่ไหม สวนสาธารณะน่ะใช่สวน สวนมิ่งเมือง นี่รถไปไหน เช้าๆก็จะมีคนมาวิ่ง
กินบักม่วง บ้านนี่กินบักม่วงสามหน่วยบักม่วงสุกไอ้จุ่มเอาไปให้กันว่าน้องรู้สึกว่าน้องตาก
ศาลหลักเมืองอยู่ตรงโน้นครับ นั่นน่ะขาวๆตรงนั้นน่ะ ไม่รู้เขาเปิดหรือยังนะเช้าๆแต่ตรงสวนมิ่งเมืองนี่เขาเปิดแล้วคนมาออกกำลังกายกันแล้ว เนี่ยฮะ เขาคงบ้าบา สะพายกระเป๋ามาเดินอยู่คนเดียว นี่ทุ่งดอกอะไรนะมะม่วงเนี่ย คนวิ่งเยอะเลย อืม ศาลหลักเมืองเขายังไม่เปิด ฮะประตูประตูยังปิดอยู่เห็นไหม เนี่ยประตูยังปิดอยู่ จริงเราอยู่นี่เราก็มาไหว้หลายรอบแล้วล่ะอยากพามาดูเฉยๆ งั้นวันนี้เราคงไม่ไหว้นะ แต่พามาดูเฉยๆ เดินทางกลับดีกว่า เขาจะไป ไหว้พระใหญ่ พระมงคลมิ่งเมือง ซึ่งเป็นพระประจำจังหวัดนะ สายๆก่อน
ผมกลับมาที่ศาลหลักเมืองอีกทีวันหลัง เขาก็ยังปิดนะครับ เขาน่าจะไม่เปิดให้เข้าไปไหว้แล้วนะ
ไป
ไม้อยู่
แล้วนี่นี่บ่ไหว
นี่คือไม้ภูพานแบบสวย
อืม แล้วอู้ ไปเบิ่งลูก เอาจักถุง
แบบนี้บอก แต่ว่าปอกว่ามีเนาะ
แม่ ไปปอกเองบ่
ไม้แบบปอกเองนี่นะจ๊ะที่จะปอกให้แล้ว
ไม่ได้มาปอกแล้ว
ไม่มีไม่มี
เอาบ่ลูก เอาเฮ็ดพร้อมมัน
เฮ็ดเอาอยู่บ่ค่ะ
เอา เอานี่ละลูกมันจะไม่ได้ไปปอกเองยาก
อ่า
อยากได้แบบปอกกับบ่มีหรอกจ้า
วัดพุทธอุทยาน อันนี้คือพระ
โอเค
อันนี้คือพระมงคลมิ่งเมือง ใช่ไหม
ใช่
เป็นพระประจำจังหวัดใช่ไหม
ใช่
คำขวัญจังหวัดอำนาจเจริญว่าอะไร
อ๋อ
ขึ้นต้นเลย พระมงคลมิ่งเมือง นี่แหละ พระมงคลมิ่งเมือง
เดิน
แหล่งรุ่งเรืองเจ็ดลุ่มน้ำ
น้ำ งามล้ำถ้ำศักดิ์สิทธิ์
งามล้ำถ้ำศักดิ์สิทธิ์
เทพนิมิตพระเหลา
เทพนิมิตพระเหลาอยู่ไหน
อยู่เป็นพระ
อำเภอพนาเนี่ยลูก
เกาะแก่งเขาแสนสวย
เกาะแก่งเขาแสนสวย
บัว
เลอค่าด้วยผ้าไหม ข้าเริ่มใส่ไฟธรรม ตังมา มีตังไหม
อืม
มีกี่บาทยืมก่อน
เอากี่บาท
ยี่ยี่คนละยี่สิบบาทไหม
คนละยี่สิบ
อืม พอยืมก่อนเดี๋ยวเลยรถไถพ่อลืมเอามา ไปเอาดอกไม้นี่ลูกสองคน
ที่อะไรตัวเองทำบุญ
ดอกไม้ธูปเทียน
เพื่อที่เรียนทำบุญแล้วไม่
เอาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้
ถวายแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าข้างหลังจะมีหรือ ไม่รู้ข้างหลังจะมีหรือ เราว่าข้างบนก็ได้ให้เราว่าข้างหลังหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้
เหรอ ไว้ข้างหลังก็ได้เหรอ เดินไปดู ถ่ายรูปไหม ได้ มันเย็นเหรอ มันเย็นเหรอ มีคนมานอน
เย็น
พักผ่อนด้วย
แต่อยู่บ้านเรามันร้อนนะ
ให้อยู่บ้านมันร้อน
ในปลา
ปลาอยู่ใต้บัวนี่ อ๋อข้างหลังคนละอันเปล่า ข้างหลังไม่ใช่ไหว้พระใหญ่ไหว้อัน
ก็ใช่ไง ก็อาจจะไป แต่ว่าตอนพ่อพ่อมามีไหม
ไม่มี
แสดงว่าทำ
ไม่มี อันนี้เพิ่มมาใหม่
ไม่อันนี้มาใหม่ตอนลูกมายังไม่เยอะขนาดนี้
อืม
อันนี้ก็เข้ามาใหม่
อันนี้มาใหม่
บางที่อ่ะมีคนจุดถูก
ไก่เต็มละ ไก่กับช้างมาเต็มละ เห็นไหม
เห็นนิดนึง ส่วนมากเห็นฝาทางนี้มากกว่าเราต้องขยับมา
อะตอมพามาไหนเนี่ย
เราต้องลงไปข้างล่างหรือเปล่า
นี่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า เกาะจิตตกูดใช่ไหม
ใช่
นั่นไงมีรถอยู่
นั่นไงนั่นไงมันมีอะไรน่ะเห็นไหม รูปปั้นอ่ะเราต้องไปทางนี้ไม่ใช่ทางนี้หรือเปล่ามันมีรูปปั้นอยู่ตรงนู้นแต่อยากรู้ว่าเราต้องไปทางไหน
ไหน อันนั้นมันต้อง ต้องขึ้นเรือไปหรือเปล่า โน่นน่ะอันนั้นน่ะเกาะจิตตกูดน่ะ
เราต้องตรงไปหรือเปล่าเนี่ยพอดูจี ต้องตรงไป
ไม่รู้ อันนี้มันอะขันเขื่อนอะไรสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำมันไปได้เหรอ
ไม่ลองไม่รู้ไปเลยไป
มีคนตามเรามาด้วย
แสดงว่าเขาอาจจะมาเหมือนกัน
ยังยากับหลาน ยากับหลานพากันมาเห็นหยัง
Sing along, mockingbird, you don't affect me. That's right. Deliver it to my heart. Please strike. Be deliberate. Wait, I'm coming undone. I wait. I'm coming undone. Too late. I'm coming undone. One look so strong, so.